ข่าวด่วนครับทุกคน บอสโจยมนินทร์เผยเหตุผลแล้วนะครับทำไมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ได้มาแสดงซีรีส์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเป็นหนังสั้นนะครับล่าสุดทุกคนทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยก็ได้มาเผยเหตุผลนะครับหลัง เอฟ ซี แฟนคลับก็มีคำถามนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้มาแสดงไหมนะครับกับหนังสั้นที่พ่อโจเนี่ยกำลังทำอยู่นะครับซึ่งพ่อโจเนี่ยก็ได้ให้เหตุผลว่าภาพยนตร์เรื่องนี้หรือว่าหนังสั้นเรื่องนี้นะครับทุกคนไม่เหมาะกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่ามีบทที่ต้องทะลึ่งตึงตังนะครับแล้วก็กลัวลูกสาวเสียภาพพจน์นั่นเองเห็นไหมครับทุกคนนี่คือผู้บริหารเขาคิดแบบนี้นะครับไม่ว่าจะให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเล่นทุกสิ่งทุกอย่างครับทุกคนต้องดูถึงบริบทต่างๆด้วยแม้กระทั่งการรับงานพรีเซนเตอร์พ่อโจก็ต้องดูให้น้องนะครับว่าอันนี้เหมาะกับน้องไหมผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมาะกับอุ๋งอิ๋งไหมที่จะมารับเป็นพรีเซนเตอร์ลูกสาวจะเสียภาพลักษณ์หรือเปล่าเสียภาพพจน์หรือเปล่าเขาดูไปถึงตรงนั้นและยิ่งทุกวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยดังมากๆนะครับการที่จะมาสวมบทบาทเป็นใครสักหนึ่งคนหรือการจะมาเล่นหรือปรากฏตัวที่ไหนสักหนึ่งที่นะครับอันนั้นเนี่ยก็คือเป็นการบ้านของทีมหลังบ้านแล้วไม่ใช่ว่าจะให้น้องเนี่ยโอ้โห เล่นอะไรก็ได้ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็มาแบบว่าเล่นทะลึ่งตึงตังพูดแบบทะลึ่งมันก็ไม่ตรงกับบริบทครับทุกคนนะเหมือนยกตัวอย่างเลยอย่างอย่างมีช่วงหนึ่งนะที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไปเจอยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งใช่ไหมครับทุกคนแล้วเหมือนกับว่าเขาเนี่ยพูดมีน้ำเสียงที่แบบว่าอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เหมาะสมกับ กับอุ๋งอิ๋งซึ่งน้องยังเป็นเด็กครับทุกคนเห็นไหมครับอันนั้นก็จะโดนกระแสในแง่ลบไปอันนี้บอสโจก็คือคำนึงถึงจุดนั้นนะครับเพื่อที่ลูกสาวเนี่ยจะได้ไม่ มีปัญหานะครับมีปัญหาต่างๆครับทุกคนไม่ใช่แค่หนังสั้นอย่างเดียวนะครับทุกคนที่บอสโจยมนินทร์เนี่ยนึกถึงลูกสาวครับทุกคนอย่างรายการเหมือนกันเขาดูถึงขนาดนั้นเลยนะครับว่ารายการบางรายการเนี่ยเหมาะสมกับอุ๋งอิ๋งหรือเปล่านะครับที่น้องจะไปออกถ้าบางรายการเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะมี มีสิ่งที่มันล่อแหลมเกินไปหรือว่ามีคำพูดที่ล่อแหลมเกินไปกว่าสำหรับเด็กเนี่ยทุกคนบอสโจก็ต้องสกรีนให้กับลูกนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ทางด้านเสี่ยนนท์บอสโจเนี่ยก็ได้พูดกลางไลฟ์แล้วนะครับว่าไม่ได้เหมาะกับลูกสาวเออกลัวเสียภาพพจน์เสียภาพลักษณ์เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่บอสโจยมนินทร์และก็เสี่ยนนท์ครับพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันนะครับว่าทำไมเหตุผลอะไรน้องถึงไม่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
เรื่องตึงตังพอได้หัวกับบ่แม่นแบบโป้เปื่อยกับบ่แม่นอหย่างนั้นนะ
มวนที่ห้าบ่พ่อ
ครับ
นัง
นี่มันเสียภาพลักษณ์ของลูก
นังแบบว่าสิบแปดบวกจังไรนิดหน่อยอะไรประมาณนี้
พอได้หัวกำกวมกำกวมกึ่งกังแน่จังน้อยน่ะนะ
แต่ว่าเสียนุ่นแสดงดีเลย
แสดงดี
อ่านะครับทุกคนเห็นไหมอ่าเสี่ยนนท์เนี่ยก็บอกว่ามันจะมีบทที่อ่าทะลึ่งกำกวมคือในเนื้อเรื่องอะครับทุกคนมันจะมีทะลึ่งกำกวมสิบแปดบวกอะไรอย่างนี้บ้างแต่ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมาร่วมในหนังสั้นเรื่องนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่เหมาะสมไม่ตรงกับบริบทของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนเขาดูถึงขนาดนั้นเลยนะครับสำหรับทางด้านพ่อโจยมนินทร์ครับทุกคนก็โหตอนนี้ก็ต้องดูแลทุกคนเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าดังมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับรับงานอะไรเนี่ยพ่อโจแล้วก็ทีมงานเนี่ยต้องสกรีนให้กับลูกสาวอย่างดีอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับทุกคนการถ่ายทำภาพยนตร์นะหนังสั้นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้เราก็จะได้เห็นหลากหลายคนมากที่มาสวมบทบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนนท์นะครับมีน้องอ๋อมแอมป๋อมแปมนะครับมีพี่สุสายใยเพชรบ้านแพงมีแม่เวอร์สเตอร์รูดด้วยนะครับแล้วก็มีน้องเงาะครับทุกคนและมีอีกหลายท่านมากๆเลยที่มาร่วมนะครับเหมือนกับแมวล่าเนาะทุกคนเหมือนกับรายการแมวล่าที่แบบว่าโอ้โหมีพ่อคำมอดมีพ่อแหลมด้วยนะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรนะมาร่วมสร้างสีสันเหมือนแมวล่ายกแมวล่าเนี่ยมาเป็นคอนเทนต์นั่นแหละนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ให้ท่านผู้ผู้ชมเนี่ยได้ดูกันวันนี้เขามีทีม production ที่แบบว่าโอ้โหอลังการมากเลยนะครับก็คือเป็นทีมงานถ่ายทำแบบอย่างดีเลยนะครับที่มาถ่ายทำนะครับให้กับหนังสั้นเรื่องนี้เนาะก็ขอให้ปังๆเปรี้ยงๆนะครับทุกคนเชื่อว่าโอ้โหหลายคนอยากดูแล้วแหละนะครับทุกคนเนาะที่บอสโจได้มีการถ่ายทำอยู่ซึ่งมีหลายๆฉากมากๆที่น่าติดตามนะครับเสี่ยนนท์เองเนี่ยก็เล่นเป็นแบบว่าโอ้โหผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจคือแต่งตัวเหมือนผู้ใหญ่บ้านเลยนะครับทุกคนนะ มารอติดตามกันนะครับ ว่าจะปังจะปัวแค่ไหนวันนี้เป็นทีมของอ่าผู้กำกับเลยนะมานะครับแบงค์ก้องทุ่งโปรดักชั่นนะครับทุกคนมาถ่ายทำให้เลยเป็นแบบว่าเป็นฉากเป็นแบบโอ้โหถ่ายทำดีๆเหมือนหนังเรื่องนึงเลยแหละครับทุกคนแต่ว่าจะเป็นตอนเนาะแล้วก็อ่านะครับทางด้าน นะครับทางด้านเอ่อหลายคนเนาะวันนี้ที่มาร่วมแสดงอ่ะ นะครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหมีหลายตอนมากๆเลยนะเท่าที่อิ่มข่าวกระแสได้ไปชมนะครับเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official เนี่ยก็เผยว่ามีหลายตอนมากๆนะครับทุกคนเรื่องนี้คือวันนี้เขาถ่ายเนี่ยอาจจะแบบถ่ายวันเดียวจบหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน นะครับไม่แน่ใจว่าวันเดียวจบหรือเปล่านะครับแต่วันนี้คือทุกคนแบบโอ้โหทุ่มทุนมากๆมีพ่อการชัยวิไลศิลป์ด้วยนะครับ มีพ่อการชัยด้วยนะครับทุกคนที่ ไปร่วมแสดงด้วยมีคุณยาวเป็นตาเบิ่งด้วยโอ้โหมีหลากหลายท่านมากๆครับทุกคนเนาะก็มารอติดตามกันนะครับ น่าจะคล้ายๆแมวล่าแหละมีสิบแปดบวกมีแบบทะลึ่งตึงตังด้วยและวันนี้มีทีมงาน เจ โอ วัน นะครับไปถ่ายทำด้วยนั่นก็คือคนที่เรียนโซเชียลกับพ่อโจนะเออแก๊งเดียวกันนะครับทุกคนเนาะคือวันนี้เขาไปถ่ายกันเยอะมากๆเห็นไหมครับก็ใครที่ไปเรียนโซเชียลกับบอสโจในวันวันนั้นครับทุกคนก็จะได้แบบอภิสิทธิ์ในการไปถ่ายทำนะครับก็เหมือนเป็นทีมงานของเป็นนักเรียนรุ่นแรกแล้วกันครับทุกคน นะครับเป็นนักเรียนรุ่นแรกของบอสโจนะครับ เจ โอ หนึ่ง เนี่ย เจ โอ หนึ่ง Official เนี่ยถ้าพิมพ์ไปก็คือแบบว่าโอ้โหนะครับ นะ มีหลากหลายคนมากๆทุกคนก็ลองไปไปไป search ดูนะครับ นะโอ้โห ปังมากๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะครับทุกคนอ่าบางคนเนาะอาจจะแบบว่าไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ได้ไปเล่นนะครับทุกคนไม่ได้ไปเล่นหรือว่าไม่ได้ไปแสดงเนาะนี่แหละเพราะว่าเหตุผลนี้เลยนะครับมันไม่ตรงกับบริบทเนาะทุกคนของน้องอุ๋งอิ๋งเพราะว่าน้องก็ยังเด็กอยู่แล้วก็กลัวเสียภาพลักษณ์ของ อุ๋งอิ๋งด้วยนะครับทุกคนที่น้องจะได้ไปเล่นกับภาพอ่าเป็นหนังสั้นที่แบบออกออกแนวสิบแปดบวกเนาะ นะครับเนี่ยก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับบริบท อ่ะแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มีข่าวสารอะไรอัปเดตใหม่ๆอุ้มจะรีบเอามาอัปเดตให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับได้ดูกันเลยวันนี้โอ้โหชั่วโมงต่อชั่วโมงไปเลยนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะวันนี้มีข่าวสารไหนก็สามารถส่งมาที่ช่องแพลตฟอร์มของอิมได้นะครับอยากแจ้งข่าวสารอยากให้อิมอ่านข่าวสารอะไรก็ส่งมาได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ